พระสมเด็จเกศชโย หลวงพ่อโตองค์ใหญ่ วีรไทยใจกล้า ตุ๊กตาชาววัง โด่งดังจักสาร ถิ่นฐานทำกรอง เมืองสองพระนอน จังหวัดอ่างทอง เป็นชุมชนโบราณสมัยธราวดี เดิมชื่อแขวงเมืองวิเศษชัยชาญ เป็นเมืองหน้าด่านของกรุงศรีอยุธยา จังหวัดอ่างทอง ห่างจากกรุงเทพมหานครประมาณ หนึ่งร้อยห้า กิโลเมตร จังหวัดอ่างทองมีประชากรประมาณ สองแสนแปดหมื่นสามพันหกร้อยห้าสิบ คน ส่วนใหญ่ประกอบอาชีพเกษตรกรรม ทำนาข้าว ทำสวน ทำไร่ ปลูกพืชผักและปศุสัตว์ นอกจากนี้ จังหวัดอ่างทองยังมีอุตสาหกรรมในครัวเรือน และหัตถกรรมท้องถิ่น ที่เกษตรกรใช้เวลาว่างจากการทำนาข้าว มาประดิษฐ์ภาชนะจากสานหวายและไม้ไผ่ ที่มีฝีมือประณีตสวยงาม การพัฒนาจังหวัดอ่างทอง จึงมุ่งเน้นความเป็นเมืองน่าอยู่ เป็นแหล่งผลิตอาหารปลอดภัย ชุมชนมีความสงบ เป็นระเบียบเรียบร้อย สภาพแวดล้อมมีความเป็นธรรมชาติ ประชาชนมีความรักใคร่สามัคคี มีวิถีชีวิตแบบชนบท ดังนั้น จังหวัดอ่างทองจึงมีศิลปะหัตถกรรม วัฒนธรรม ประเพณี และภูมิปัญญาท้องถิ่น ที่เกี่ยวเนื่องกับพระพุทธศาสนา และสืบทอดต่อกันมา มีแหล่งโบราณสถานและศาสนสถานที่สำคัญหลายแห่ง เช่น วัดชโยวรวิหาร ตำบลชโย อำเภอชโย เป็นที่ประดิษฐานพระมหาพุทธพิมพ์ หรือเรียกว่าหลวงพ่อโต วัดขุนอินทประมูล ตำบลอินทประมูล อำเภอโพธิ์ทอง เป็นที่ประดิษฐานพระพุทธไสยญาติกลางแจ้งที่ยาวที่สุดในประเทศไทย มีความยาว ห้าสิบ เมตร และยังมีอุโบสถ สาม ชั้นที่สวยงาม ติดตั้งอุปกรณ์ไฮเทค ทั้งบันไดเลื่อนและลิฟต์ อำนวยความสะดวกแก่ประชาชนอีกด้วย วัดป่าโมกวรวิหาร ตำบลป่าโมก อำเภอป่าโมก มีพระวิหารลักษณะสถาปัตยกรรม สมัยกรุงศรีอยุธยาตอนปลาย มีรูปทรงหลังคาอ่อนโค้ง รูปเรือสำเภา เป็นที่ประดิษฐานพระพุทธไสยญาติที่มีพระพักตร์งามที่สุด วัดม่วง ตำบลหัวตะพาน อำเภอวิเศษชัยชาญ เป็นที่ประดิษฐานพระพุทธมหานวมินทร์ศากยมุนีศรีวิเศษชัยชาญ ขนาดหน้าตักกว้าง หกสิบสอง เมตร สูง เก้าสิบสาม เมตร บริเวณรอบวัดมีรูปปั้นเทพเจ้าต่างๆ ทั้งจีนและพราหมณ์ มีการจำลองเมืองนรก สวรรค์ และเหตุการณ์สำคัญทางประวัติศาสตร์ให้ชมด้วย วัดต้นสน อยู่ในเขตเทศบาลเมืองอ่างทอง เป็นที่ประดิษฐานพระพุทธรูปทองเหลืองที่ใหญ่ที่สุด คือสมเด็จพระศรีเมืองทอง หน้าตักกว้าง หก วา สาม ศอก เก้า นิ้ว ความสูง เก้า วา สอง ศอก สิบเก้า นิ้ว วัดจันทรังสี ตำบลหัวไผ่ อำเภอเมือง มีวิหารจตุรมุข สถาปัตยกรรมอันวิจิตรงดงาม ภายในประดิษฐาน รูปหล่อหลวงพ่อสด วัดปากน้ำ หล่อด้วยโลหะองค์ใหญ่ที่สุดในโลก ขนาดหน้าตักกว้าง หก เมตร เก้า นิ้ว สูง เก้า เมตร เก้า นิ้ว และตั้งแต่ปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยเก้าสิบแปด พระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดช บรมนาถบพิตร ในหลวงรัชกาลที่ เก้า ได้ทรงเสด็จพระราชดำเนินทรงเยี่ยมราษฎรจังหวัดอ่างทอง จำนวนถึง สิบสี่ ครั้ง นับเป็นพระมหากรุณาธิคุณ แก่พระสงฆ์นิกรชาวจังหวัดอ่างทองอย่างหาที่สุดมิได้ จังหวัดอ่างทองมีโครงการอันเนื่องมาจากพระราชดำริ เป็นแหล่งเรียนรู้ที่สำคัญ ประกอบด้วย โครงการฟาร์มตัวอย่างตามแนวพระราชดำริ ในสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์ พระบรมราชินีนาถ หนองระหารจีน ตำบลบ้านอิฐ อำเภอเมือง โครงการฟาร์มตัวอย่างตามแนวพระราชดำริ ในสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์ พระบรมราชินีนาถ ตำบลศรีบัวทอง อำเภอแสวงหา โครงการต้นแบบฟื้นฟูผู้ประสบภัย โดยแนวทางพระราชดำริ เศรษฐกิจพอเพียง ของมูลนิธิเพื่อนพึ่งพายามยาก สภากาชาดไทย ตำบลบ้านแห อำเภอเมือง โครงการฝึกอาชีพตุ๊กตาชาววัง ตำบลบางเสด็จ อำเภอป่าโมก โครงการแก้มลิงหนองเจ็ดเส้น ตำบลหัวไผ่ อำเภอเมือง และตำบลสายทอง อำเภอป่าโมก หรืออุทยานสวรรค์อ่างทองหนองเจ็ดเส้น จังหวัดอ่างทอง เป็นดินแดนที่มีความสำคัญทางพระพุทธศาสนา เป็นดินแดนของวีรบุรุษที่กล้าหาญ มีความเป็นเอกลักษณ์ ด้านศิลปะและวัฒนธรรมของคนจังหวัดอ่างทอง แม้ว่าจังหวัดอ่างทองจะเป็นเพียงจังหวัดเล็กๆ แต่ด้วยศักยภาพที่มีอยู่ของชาวอ่างทอง เรามั่นใจว่าทุกท่านที่ได้มาเยือนจังหวัดอ่างทอง จะได้รับความประทับใจกลับไปอย่างแน่นอน